สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับสิมาชม พามาชมเมนูนะครับ ทางเฒ่าแก่เพิ่นเอามาฝากครับทอดเป็นปลาดุก ครับปลาดุกกับปลาขาวครับ
งานบ่ได้เฮ็ดเถ้าแก่เลยหาปลามา
งานบ่ได้เฮ็ดเฒ่าแก่เลยหาปลามาให้ครับผม นี่ครับมันเป็นปลาเรื่องเนื้อปลาดุกเหรอครับผม ปลาดุก ทาง เกาหลีจะเป็นปลา บ่มีสันหลังไหมครับ บ้านเราก็คล้ายๆกับปลาอิหยังก่ออยู่นำ แม่น้ำโขงไหม ปลาอิหยังวะ จำบ่ได้ อันนี้มันเป็นเนื้อปลาขาวครับ ปลาขาว กำลังทอดครับผมทอดกินแลงครับกับตำบักหุ่งครับผม ปลาก็จะประมาณนี้ครับผม อยากให้ปลากรอบใส่น้ำมันหลายๆครับพี่น้อง ทอดไฟอ่อนๆครับ10 นาที20 นาทีปลาก็สุกแล้ว ปลาดุกเกาหลีครับพี่น้องปลาดุกเกาหลีกับปลาขาวครับ หากินยากครับเพราะว่าอยู่ ถ้าบ่ได้ไปหาก็บ่ได้กินครับผมวันนี้เฒ่าแก่เพิ่นไปหามาให้ครับ จั่งสิได้กิน